ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พบศิษยาภิบาล กลับมาในวันอาทิตย์นะครับที่เจ็ด เดือนมีนาคม ก็ขอพระคุณความรักของพระเจ้านั้น คุ้มครอง จิตใจและความคิดของพวกเราทุกคนไว้ในพระเยซู ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงเทศกาลใกล้ อีสเตอร์นะครับ เป็นช่วงเวลาที่พระเยซูได้ ทรง ทนทุกข์ทรมานถูก ตรึงบนไม้กางเขน และพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย และบทเรียนของ การเฝ้าเดี่ยวของพวกเราก็ อยู่ในช่วงเหตุการณ์นั้น ของพระเยซูคริสต์เจ้า ในวันนี้พระธรรมที่จะมาถึงพวกเราอยู่ในยอห์นบทที่สิบเก้า ข้อที่ยี่สิบแปด ถึงข้อที่สามสิบเจ็ด พระธรรมยอห์น บทที่สิบเก้า ข้อที่ยี่สิบแปดถึงข้อที่สามสิบเจ็ด ก็เป็น คำ พูดของพระเยซูคริสต์ที่ตรัสขณะที่พระองค์อยู่บนไม้กางเขน คำตรัสของพระองค์นั้นเป็นคำตรัสนะครับที่ มีความหมายนะครับ แล้วก็เป็น จริงหลายอย่างด้วยกันที่เราน่าจะนำมา พิจารณาด้วยกัน หัวข้อที่ผมเองจะตั้งในวันนี้คือสำเร็จแล้ว จุดจุดจุดเป็นจริงตามพระธรรม สำเร็จแล้ว จุดจุดจุดเป็นจริงตามพระธรรม ประการที่หนึ่งนะครับสำเร็จแล้วพระเยซูคริสต์พูด หรือพระคัมภีร์บันทึกไว้ถึงสองครั้งด้วยกันอยู่ในข้อที่ยี่สิบแปด กับข้อที่สามสิบ หมายความว่าอย่างไรหมายถึงว่า สิ่งที่พระเยซูคริสต์ พันธกิจที่พระองค์ได้รับมอบหมาย จากพระบิดา นั่นก็คือ แผนการไถ่บาป นั้นได้สำเร็จครบถ้วนสมบูรณ์ คือการที่พระองค์เป็นเหมือนลูกแกะ ที่ต้องทนทุกข์ทรมานและสิ้นพระชนม์ เพื่อรับโทษบาป ของมนุษย์ ทั้งโลกบนไม้กางเขน และพระองค์ได้ทรงกระทำได้สำเร็จครบถ้วนสมบูรณ์ อันนั้นเป็นสิ่งที่ เรานำไปใช้ เรา นะครับถามตัวของพวกเราเองว่าพระเจ้ามอบหมาย พันธกิจ หน้าที่ความรับผิดชอบ อะไรที่ให้เราทำ เราแต่ละคนนะครับมีไม่เหมือนกัน พระเจ้าให้เราทำอะไร นะครับ พระเจ้ามอบหมายให้เรา รับผิดชอบอะไรและเราได้ทำส่วนนั้น นะ เราอาจจะยังทำไม่สำเร็จแต่เรายังกระทำอยู่ และกำลังทำอยู่ เราทำได้ดี เพื่อพระองค์มากน้อยเท่าไหร่ อันนั้นเป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ เป็นจริงตามพระธรรม นะครับ ซึ่ง พระคัมภีร์บันทึกไว้ถึงสองครั้งด้วยกันอยู่ในข้อที่ยี่สิบแปดกับข้อที่สามสิบห้า มีความหมายหมายถึงว่า เหตุการณ์การตายของพระเยซูเกิดขึ้นนะครับ ตามที่พระคัมภีร์พยากรณ์ไว้ทุกอย่าง ก่อนที่พระเยซูเสด็จมานะครับ พระเจ้าใช้ผู้เผยพระวจนะพระองค์เปิดเผยได้บันทึกเรื่องการตายของพระองค์ การประสูติของพระองค์ นะครับ ของพระเยซูคริสต์ไว้อย่างละเอียด นะ อย่างเช่น พระคัมภีร์ได้พยากรณ์ถึงเรื่องของว่าพระองค์เกิด เกิดจากผู้หญิงที่เป็นพรหมจารี พระองค์เกิดที่เมืองไหน พระองค์ไปโตที่เมืองไหน พระองค์ลี้ภัยไปที่ประเทศอียิปต์ แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พระคัมภีร์ยังพูดลึกมากลงไปถึงขณะที่ว่าขณะที่พระองค์อยู่บนไม้กางเขน พระองค์ตรัสอะไรบ้าง และพระองค์ จะนะครับ ตายด้วยวิธีการอย่างไร แล้วเป็นขึ้นมาจากความตายซึ่งเป็นหัวใจ นะของคำพยากรณ์ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย เป็นจริงตามพระธรรม นะครับ วันนี้เนี่ย ที่เราได้อ่าน มีสิ่งที่สามสิ่งด้วยกันที่ พระเยซูคริสต์พูดและ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพระองค์เป็นจริงตามพระพระธรรมที่บันทึกไว้หรือพยากรณ์ไว้ สองจุดหนึ่ง นะครับเรากระหายน้ำ ในคำตรัสของพระเยซูบนไม้กางเขน นั้นก็สำเร็จตามคำพยากรณ์ที่บันทึกอยู่ในสดุดีบทที่ยี่สิบสองข้อที่สิบห้า ใน สองจุดสอง พระอัฐิของพระองค์ไม่หักสักชิ้นเดียว อยู่ในข้อที่สามสิบหก นั้นก็สำเร็จตามคำพยากรณ์ ที่บันทึกอยู่ในสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อยี่สิบ หมายความว่า ลูกแกะ ที่ใช้ปัสกา ที่ทำไมครับ ที่คนยิว ใช้ฆ่าในวันเทศกาล ไถ่บาปนั้น เขาจะไม่ หักลูก เอ่อเขาจะไม่หัก กระดูกของแกะ นะแต่เขาจะฆ่าแกะทั้งตัวและเอาเลือด นะมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่ ชำระล้างบาปของพวกเขาตายแทนบาปของพวกเขา พระเยซูคริสต์เป็นเหมือนแกะนั้น นะพระคัมภีร์พูดบันทึกในเหตุการณ์ว่า ปุโรหิตเนี่ย บอกให้กับปีลาตได้ทุบขาของนักโทษเพื่อให้นักโทษได้ตายเร็ว เพื่อจะได้ทำไมครับ เพื่อจะได้ไม่ให้ศพอยู่บนไม้กางเขน ในช่วงเทศกาล ฉลองปัสกาของเขา พอเขาทุบนกขานักโทษคนที่หนึ่ง คนที่สองเข้ามาถึงพระเยซู นะทหารไม่ได้ทุบเพราะเขาคิดว่าพระเยซูนั้นทำไมครับ เขารู้ว่าพระเยซูตายแล้ว นะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเองทำคือเอาทวนแทงที่สีข้างของพระองค์เพื่อ ความมั่นใจน้ำและเลือดก็ไหลออกมา สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่บังเอิญ แต่เป็นการเกิดขึ้นเป็นการสำเร็จตามคำพยากรณ์ที่บันทึกไว้ล่วงหน้าไว้ หลายร้อยปี สามจุดสาม ครับ อยู่ในข้อที่สามสิบหกพวกเขามองดูพระองค์ผู้ที่เขาได้แทงนั่นก็เป็นคำพูด คำพยากรณ์ที่บันทึกอยู่โดยปากของเซคริยาบทที่สิบสองข้อที่สิบ พี่น้องนั้นจริงๆมีคำพูดคำตรัสหลายอย่างของพระเยซูมากกว่านี้บนไม้กางเขน และเรื่องราวของพระองค์ที่บันทึกไว้ ซึ่งสำเร็จตามคำพยากรณ์ การสำเร็จตามพระธรรมหรือคำพยากรณ์นั้นมีความสำคัญอย่างไรมีความสำคัญเพราะ เป็นหลักฐานให้ความมั่นใจถึงความถูกต้อง แม่นยำและความน่าเชื่อถือของพระคัมภีร์ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหตุการณ์คำพยากรณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระเยซู นะครับ ทุกเรื่อง ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายนั้น สำเร็จครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อเป็นหลักฐานความการ ยืนยันถึงความถูกต้องความน่าเชื่อถือ ของพระคัมภีร์ว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้า ไม่ใช่เป็นถ้อยคำของมนุษย์ นะ แล้วนำมาซึ่งในประการที่สาม คือเป็นคำพยาน นะอยู่ในข้อที่ห้า สามสิบห้า การตายและคำพยากรณ์สำเร็จเป็นหลักฐาน ที่ให้พวกเราที่เป็นคริสเตียนนะใช้เป็นประกาศ เพื่อที่จะให้คนนี้เชื่อเพื่อรับความรอด ใน สามจุดหนึ่ง คนเห็น และเป็นพยาน คนที่เห็นได้เป็นพยานนี่หมายถึงตัวของยอห์นเอง เขาอยู่ในเหตุการณ์นั้น อยู่ที่ตีนกางเขน เขาเห็นบันทึก เขาเห็นทุกอย่างและบันทึกเหตุการณ์ไว้ในพระคัมภีร์ ไว้ ใน สามจุดสอง สิ่งนี้เนี่ย หลักฐานนี่เองก็เป็นคำพยานและเป็นความจริง เพราะเขาเห็นด้วยตา น่าเชื่อถือได้ แล้วคำพยานนี้เอง ก็จะพูดเป่าประกาศออกไป ที่ทำให้คน ทำไมครับ เพื่อที่จะเชื่อเพื่อรับความรอด พี่น้องคำพยาน ของพวกเราที่เราเองพูดกับเพื่อนของพวกเรา นะครับ ไม่ใช่เป็นคำพยาน นะที่ไม่จริง แต่เป็นคำพยานที่มีหลักฐาน มี ทำไมครับ คนเห็นด้วยตา และเป็นความจริง นะที่บันทึกไว้ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ ไว้สำหรับพวกเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนที่เราเองจะใช้สำหรับการประกาศ และ เพื่อนำคน มารู้จักกับพระเยซู รับ ความรอดในพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรพวกเราทุกคน ขอพระคำของพระเจ้าที่จะทำให้พวกเราเติบโตขึ้นในพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน